กล่าวคำว่า สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนที่รักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมวิชาดนตรีสากลนะคะ อี พี นี้เราเจอกันเป็น อี พี ที่ สิบสาม กันแล้วนะลูกนะ เดี๋ยว อี พี นี้นะคะ เราจะไปเริ่มต้นกิจกรรมแรกด้วยการทบทวนภาคทฤษฎีวิชาดนตรีกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้คุณมีเนื้อหาอะไรมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ เด็กๆเตรียมตัวกันเลยค่ะ เข้าสู่กิจกรรมภาคทฤษฎีวิชาดนตรีกันนะลูก วันนี้นะคะคุณหนุ่ยมีเนื้อหาเกี่ยวกับประโยคเพลงมาฝากนักเรียนกันนะลูก เรามารู้จักกับประโยคเพลงกันก่อนนะคะ เรามารู้จักโครงสร้างของบทเพลงก่อน โครงสร้างของบทเพลงเพลงหนึ่งหนึ่งเพลงนะคะ จะมีโครงสร้างหลากหลายกันประกอบกันเป็นหนึ่งบทเพลงนะคะ ซึ่งโครงสร้างบทเพลงเนี่ยจะมีองค์ประกอบหลายอย่าง อย่างเช่นทำนองนะคะ ทำนองก็เกิดจากการเขียนเมโลดี้ขึ้นมา มีการนำเครื่องดนตรีหลากหลายชิ้นขึ้นมาบรรเลงร่วมกันนะคะ หรือเนื้อร้องนะคะ เนื้อร้องก็จะมีองค์ประกอบของเนื้อร้องอย่างเช่น ประโยคเพลง อ่ามาเป็นองค์ประกอบกันเพื่อที่จะเกิดเป็นหนึ่งเรื่องราวหนึ่งเนื้อร้องขึ้นมานั่นเองนะคะ ซึ่งองค์ประโยคเพลงเนี่ย จะเป็นเนื้อร้องหรือทำนองที่เป็นชิ้นเป็นส่วนที่สั้นที่สุดของบทเพลงและมีความสมบูรณ์แบบในตัวเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยบทเพลงหนึ่งบทเพลงจะประกอบไปด้วยประโยคเพลงหลากหลายประโยคที่รวมกันแล้วได้ได้สื่อถึงความหมายของบทเพลงนั้นๆนะคะ เราสามารถที่จะแบ่งประโยคเพลงได้โดยง่ายๆ โดยการสังเกตวรรคตอนของบทเพลงนะคะ อย่างเช่นครูหนุ่ยขออนุญาตยกตัวอย่างเพลงช้างอ่านักเรียนรู้จักเพลงช้างกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ ช้าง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  น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าอ่านักเรียนทุกคนจะต้องเคยฟังเพลงนี้ เพราะฉะนั้นเราจะมาดูโครงสร้างของประโยคเพลงเพลงช้างกันนะลูก โครงสร้างแรกหรือประโยคเพลงแรกนะคะ ประโยคเพลงวรรคแรกของเราจะก็คือท่อนช้าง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 นั่นเอง นี่คือประโยคที่หนึ่งนะคะ ต่อไปประโยคที่สองคือน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า นะคะ นักเรียนสังเกตไหมลูกแต่ละประโยคเนี่ยจะมีความหมายของมัน อย่างเช่นประโยคแรกช้าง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 เขาพูดถึงอะไรคะ เขาพูดถึงช้าง นั่นหมายความว่าเพลงเนี่ยเขาจะจะต้องกล่าวถึงเรื่องราวเกี่ยวกับช้างถูกไหม น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ประโยคที่สองหมายความว่ายังไงคะ หมายความว่าให้เราจินตนาการถึงช้างที่เราเคยเห็นว่ามีลักษณะยังไง อ่ะเห็นไหมว่าประโยคหนึ่งบทเพลงเนี่ยจะมีความสมบูรณ์ในตัวเองแล้วเป็นส่วนที่สั้นที่สุดนั่นเองนะคะ ประโยคต่อไปช้างมันตัวโตไม่เบานี่คือประโยคที่สามนะคะ จมูกยาวๆเรียกว่างวงเห็นไหมเขาพูดถึงอะไรคะเขาพูดถึงลักษณะของช้างนั่นเองสองเขี้ยวข้างงวงเรียกว่างาอ่าประโยคนี้ก็พูดถึงลักษณะของช้างเช่นเดียวกันเป็นประโยคที่ห้านะคะและประโยคสุดท้ายคือมีหูมีตาหางยาวเห็นไหมคะหนึ่งบทเพลงเนี่ยแต่ละประโยคจะเขาจะพูดถึงลักษณะอะไรลูกลักษณะของช้างถูกไหมคะซึ่งในแต่ละประโยคเนี่ยจะเป็นส่วนที่กระชับที่สุดสั้นที่สุดและก็มีความหมายที่สม ที่สมบูรณ์ที่สุดเห็นไหมคะนี่แหละค่ะ ประโยคของเพลงนะคะซึ่งหลายๆประโยคเนี่ยก็จะมาหล่อหลอมหรือว่าร้อยเรียงกันเป็นหนึ่งบทเพลงที่สื่อความหมายไปถึงอะไรเพลงนี้ถึงลักษณะของช้างหรือช้างของเรานั่นเองนะคะซึ่งช้างเนี่ยถือว่าเป็นเป็นสัตว์ที่ เป็นเอกลักษณ์ของชาวไทยนั่นเองนะคะอ่าทีนี้เราจะเรารู้จักกับประโยคของเพลงแล้วเราจะไปรู้จักกับการขับร้องกันนะคะ ต่อไปหลักการขับร้องเพลงนะคะเรารู้จักการแบ่งวรรคตอนของประโยคเพลงแล้วการแบ่งวรรคตอนของประโยคเพลงเนี่ยข้อดีข้อสำคัญที่นักร้องเขาจะใช้เลยคือไว้เพื่อแอบหายใจเวลาร้องเพลงเพลงหนึ่งมีความยาวสามนาทีกว่าเราจะหายใจเฮือกเดียวเราร้องเพลงทั้งสามนาทีกว่าไม่ได้ถูกไหมลูกตายแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการหายใจการแอบหายใจโดยที่ไม่ให้คนฟังหรือให้เพลงสะดุดไม่ให้คนฟังจับได้หรือไม่ให้เพลงสะดุดเนี่ยก็คือการแอบหายใจตามประโยคเพลงนั่นเองนี่คือเทคนิคเลยนะคะ อ่าทีนี้เราจะมาดูหลักการขับร้องเมื่อเราแบ่งประโยคเพลงไปแล้วเราจะมารู้ว่าเราจะเอามาใช้ในหลักการขับร้องง่ายๆได้ยังไงนะคะวิธีแรกเลยหลักการขับร้องที่ถูกต้องคือเราต้องร้องให้ถูกจังหวะและทำนองเพลงอันนี้สำคัญมากลูกถ้านักร้องนักเรียนร้องไม่ตรงจังหวะหรือก็ไม่ตรงทำนองเพลงมันจะฟังได้ชัดเจนมากว่านักร้องทำไมนักเราร้องเพลงทำไมคะเสียงเพี้ยนนั่นเองนะคะนี่คุณคือนักร้องเสียงเพี้ยนก็มาจากข้อนี้เลยนะลูกนะคะต่อไปหลักการร้องเพลงข้อที่สองคือ ให้เด็กๆร้องเพลงให้เต็มเสียงการร้องเพลงเต็มเสียงเหมือนกันที่เราใช้เสียงแบบเต็มช่องเสียงโดยที่เราไม่ต้องตะโกนโหวกเวกโวยวายการตะโกนโหวกเวกโวยวายจะทำให้เนื้อเสียงเรามีความกระด้างนะคะมันจะไม่มีความละมุนนั่นเองนะคะต่อไป หลักการที่สามคือเราต้องศึกษาเนื้อเพลงเพื่ออะไรคะเพื่อเราจะได้ร้องให้หนึ่งให้ตรงอักขระจังหวะเอ่อให้ตรงออกเสียงให้ถูกต้องนะคะทั้งพยัญชนะทั้งอักขระต่างๆแล้วก็เราจะได้เข้าถึงบทเพลงได้ด้วยนั่นเองเข้าถึงเขาเรียกว่าอะไรนะ feeling ของบทเพลงนั่นเองนะคะสาสี่อ่าหลักการที่สี่เมื่อกี้คุณหนุ่ยเพิ่งพูดไปเลยคือการหายใจให้ถูกวิธี อ่าเราหายใจเข้ามาเฮือกหนึ่งเนี่ยเด็กๆจะสามารถจะต้องร้องให้ได้ครบหนึ่งประโยคเพลงโดยที่เสียงไม่ตกเพราะว่าถ้านักเรียนหายใจเข้าไปแล้วร้องเพลงไม่ครบหนึ่งประโยคเพลงนั่นแปลว่าเราหายใจผิดวิธี อ่าการร้องเพลงนะคะหลักการหายใจสำคัญมากนะลูกนะคะและสุดท้ายเลยคือการอะไรคะแสดงออกทางสีหน้าแววตานั่นเองอ่านะคะ เมื่อสักครู่นี้เรารู้จักกับหลักการขับร้องไปแล้วใช่ไหมลูกเดี๋ยวเราจะมาฝึกร้องเพลงนะคะ คุณหนุ่ยมีวิธีการฝึกร้องเพลงง่ายๆ นักเรียนสามารถฝึกเองได้ที่บ้าน ฝึกร้องเพลงที่นักเรียนชื่นชอบได้เลยนะคะ หลักการฝึกขับร้องง่ายๆเลยหนึ่งเลย นักเรียนจะต้องฟังเพลงเยอะๆนะคะ ฟังจังหวะ ฟังทำนอง แล้วก็ฟังแบบวิธีการเขาเรียกว่าอะไรวิธีการออกเสียงของเขานะคะ แล้วก็สองฝึกเคาะจังหวะให้ตรงตามเพลงนั้น อย่างเช่นเพลงช้า tempo beat ประมาณไหน เพลงเร็วมีมี tempo ประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จังหวะที่สามพอเรารู้จักเคาะจังหวะเนี่ยหนึ่งเลยเหตุผลสำคัญเลยเราจะร้องเพลงตรงจังหวะมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ ฝึกร้องเนื้อเพลง ฝึกอ่านเนื้อเพลงให้ออกเสียงให้ถูกต้องอ่าแล้วอ่านเป็นเป็นภาษาอ่านก่อนให้ออกเสียงให้ถูกต้อง แล้วเราค่อยฝึกร้องให้ตรงกับเมโลดี้แค่นั้นเองนะคะ พอเราแม่นเนื้อนะคะ แม่นเนื้อเพลง แม่นจังหวะนะคะ ร้องตามเพลงให้ตรงเมโลดี้แล้วนะคะ นักเรียนสามารถฝึกร้องแบบไม่มีเสียงร้องได้เลยนะ ก็คือเปิดแบบ backing track แล้วก็ฝึกร้องเลย อันนี้จะเห็นได้ชัดว่าเราร้องตรงหรือไม่ตรง ร้องเพี้ยนหรือมันเพี้ยนอ่าเทคนิคแค่นี้ง่ายๆเองค่ะ นักเรียนเอาไปฝึกฝนที่บ้านได้นะลูกนะต่อไปนะคะเราจะมาทำใบงานของเรา ก็คือใบงานการแบ่งประโยคเพลงนะคะ คุณหนุ่ยจะมีใบงานให้เป็นเนื้อเพลงรำวงวันปีใหม่และให้นักเรียนแบ่งประโยคเพลงนะคะ ใบงานหน้านี้มีทั้งหมดมีคะแนน สิบ คะแนน นักเรียนอย่าลืมทำแล้วก็ส่งคุณหนุ่ยด้วยนะสำหรับเพื่อนที่เรียนออนไลน์อย่าลืมส่งนะคะ เพราะว่าเพื่อนที่เรียน onsite อ่ะเขามีชีตไปแล้ว เพราะฉะนั้น ใบงานหน้านี้นักเรียนสามารถดึงไปปริ้นหรือว่าไปไปทำในในในคอมหรือว่าในโทรศัพท์ตัวเองก็ได้เลยนะคะ อย่าลืมส่งใบงานคุณหนุ่ยด้วยนะลูก เดี๋ยวกิจกรรมต่อไปเนี่ยเราจะไปพบกับกิจกรรมการบรรเลงดนตรีกันนะคะ เด็กๆเตรียมตัวกันเลยค่ะ
สำหรับการฝึกเล่นเครื่องคีย์บอร์ด คุณครูขอแนะนำให้เด็กๆ โหลดแอปพลิเคชัน Perfect Piano มาเล่นกันนะคะ สามารถโหลดได้ทั้งระบบ iOS และ Android ค่ะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ให้เข้าแอปพลิเคชัน Perfect Piano จะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ จากนั้นให้กดไปที่รูปคีย์บอร์ดค่ะ แล้วให้กดรูปสามขีดด้านบนขวานะคะ ถ้าเป็นระบบ Android ให้กดไปที่คีย์ที่มองเห็นให้เป็นเลขแปดค่ะ แต่ถ้าเป็นระบบ iOS ให้กดคีย์ที่ปรากฏบนจอให้เป็นเลขแปดเหมือนกันเลยค่ะ
ค่ะเข้าสู่กิจกรรมการบรรเลงดนตรีกันนะคะ เด็กๆเปิดแอปพลิเคชัน Perfect Piano ขึ้นมาเลยลูก วันนี้เราจะมาทบทวนสเกล C กันนะคะ นักเรียนเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาสเกล C สอง octave นะลูก แล้ววางมือตามครูหนุ่ยเลยนะคะ วางที่โน้ตตัวโดเสมอนะลูกนะ ทบทวนสเกล C นะคะ โดเรมีฟาซอลลาทีโดเรมีฟาซอลลาทีโดนะลูก เมื่อสองสาม อี พี ที่แล้วเนี่ยครูหนุ่ยได้ทบทวนให้นักเรียนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะอ่าโดนิ้วนักเรียนจำได้ไหมเอ่ยใช้นิ้วอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นั่นเองค่ะอ่าเด็กๆเตรียมตัวนะคะหนึ่งนิ้วโป้งนะลูก หนึ่ง สอง สาม นิ้วโป้งกดโดหนึ่งนิ้วชี้ สอง สาม หนึ่งนิ้วโป้งนะ หนึ่ง สอง นิ้วชี้ สอง สาม สี่ นิ้วนาง สี่ แล้วก็หนึ่งนิ้วโป้งค่ะ สอง สาม อีกครั้ง หนึ่ง ออกเทปที่สองแล้ว สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ ได้ไหมเอ่ย อีกรอบนึงนะคะ กลับไปเริ่มต้นใหม่อีกครั้งนะคะ โดนิ้วโป้งใหม่นะลูก หนึ่ง สอง สาม นิ้วโป้ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จำได้ไหมเอ่ย อีกรอบนึงนะคะ กลับไปที่เดิมใหม่ ทบทวนอีกครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม เริ่ม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทีนี้เราจะมาไล่โน้ตกลับนะคะ สี่ นิ้วนางนะลูกนะ สี่ สาม นิ้วกลาง สอง นิ้วชี้ หนึ่ง นิ้วโป้ง สาม นิ้วกลางย้ายมา สาม สอง นิ้วชี้ หนึ่ง นิ้วโป้ง สาม นิ้วนาง สี่ นิ้วนางอีกครั้งค่ะ สี่ สาม สอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง กลับมาที่เดิมนักเรียนเห็นไหมลูก อีกครั้งหนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อีกรอบนะลูก หนึ่ง สอง สาม เริ่ม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่ สี่ สาม สอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง สี่ สาม สอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง ได้ไหมเอ่ย อีกหนึ่งรอบนะคะ หนึ่ง สอง สาม นิ้วโป้งโด หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่ สี่ สาม สอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง สี่ สาม เรียบร้อยหรือยังเอ่ย อ่า พอกันได้แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปลองฝึกเล่นพร้อมจังหวะนะคะ เด็กๆสเกล C เนี่ยมีประโยชน์ยังไงนักเรียนทราบไหมคะ ทำให้เราสามารถฝึกนิ้วนะคะ ได้เล่น เราจะสามารถเล่นคีย์บอร์ดได้อย่างคล่องแคล่วได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปฝึกเล่นพร้อมจังหวะนะคะ คุณหนุ่ยจะใช้จังหวะอยู่ที่ เจ็ดสิบ ก่อน ช้าๆก่อน ให้นักเรียนได้ทบทวนพร้อมๆกัน เตรียมตัว หนึ่ง ทำพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม ไปนิ้วโป้ง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อีกรอบ สาม สี่ ไป หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อไปเราจะเล่นตั้งแต่ไล่ขาขึ้นแล้วก็ไล่กลับมาหาขาเสียงต่ำด้วยนะคะ ขาขึ้นขาลงนะลูก กลับไปที่เดิมใหม่พร้อมกันนะคะ เตรียมตัว นับ หนึ่ง สอง สาม เริ่มกด หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง สี่ สาม ได้ไหมเอ่ย อีกหนึ่งรอบนะคะ ไล่ขึ้นไปหาเสียงสูง แล้วก็ไล่กลับมาหาเสียงต่ำ หนึ่ง สอง สาม เริ่ม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่ สี่ รอบสุดท้ายนะคะ เตรียมตัว นับ หนึ่ง สอง สาม เริ่มไป หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่ สาม สี่ สาม อ่า จบไปแล้วนะคะ สำหรับสเกล C สอง ออกเตฟนะคะ ฝากให้เด็กๆฝึกฝนแล้วก็ทบทวนกันด้วยนะลูก เพราะว่าเดี๋ยวคุณหนุ่ยจะสอบเก็บคะแนนตอนท้ายเทอมด้วยนะคะ ค่ะ นักเรียนได้ไปทบทวนกิจกรรมวิชาดนตรีกันเรียบร้อยแล้วนะลูกนะ ท้ายคลิปนะคะ คุณหนุ่ยขอทบทวนงานค้างเก่าๆนะคะ ให้กับเด็กนักเรียนออนไลน์ที่ยังไม่ส่ง งานค้างคุณหนุ่ยนะลูกนะ การสอบร้องเพลงนะคะ คุณหนุ่ยสอบร้องเพลงสองเพลง คือหนึ่งเพลงรักพ่อนิรันดรนะคะ แล้วก็สองเพลงรำวงวันปีใหม่นะลูกนะสองเพลงนี้นักเรียนสามารถร้องแล้วก็อัดคลิปส่งคลิปสอบมาได้เลยนะคะ อัดเป็นคลิปนะลูกนะ หรือว่าเป็นไฟล์เสียงก็ได้นะคะ ต่อไป เรื่องที่สองคือสอบเก็บคะแนนการปฏิบัติคีย์บอร์ด หรือว่าการบรรเลงดนตรีนะคะ นักเรียนสามารถเล่นในคีย์บอร์ดที่บ้านก็ได้ ถ้าเด็กๆคนไหนมีคีย์บอร์ดที่บ้านหรือสอบผ่านแอปพลิเคชัน Perfect Piano ก็ได้ง่ายๆเลยค่ะ นักเรียนเล่นในแอปพลิเคชัน แล้วก็อัดคลิปส่งคลิปสอบมานะคะ ต่อไป เรื่องที่สามงานค้างเรื่องที่สามของเราก็คือใบงานต่างๆนะคะ คุณหนุ่ยมีสอบเก็บคะแนน test ย่อยๆสามเรื่องไปแล้วนะลูกนะ ก็คือหนึ่งสอบการฟังระดับเสียงนะคะสองสอบการอ่านตำแหน่งตัวโน้ต แล้วก็สามสอบการฟังลักษณะตัวโน้ตนะคะ test ย่อยสามเรื่องนักเรียนส่งเป็นใบงานในไลน์ ในอัลบั้มไลน์กลุ่มได้ หรือว่าส่งมาในไลน์ส่วนตัวคุณหนุ่ยก็ได้นะลูกนะอ่าแล้วก็เรื่องที่สี่คือใบงานต่างๆนั่นเองนะคะ เด็กๆอย่าลืมส่ง งานค้างหรือว่าคลิปสอบด้วยนะลูกนะ ไม่งั้นคะแนนนักเรียนจะหายไปเลยนะคะอ่าสำหรับ อี พี นี้นะคะ เราจะพอกันแค่นี้ก่อน เราจะเจอกันใหม่ อี พี หน้านะลูกนะ สวัสดีค่ะ